ทาง Cooler Master ได้ออกคีย์บอร์ดตัวใหม่ในขนาด 65% ซึ่งใช้งานจะเป็นยังไงดีหรือไม่เรารับชมได้ในคลิปนี้เลย สวัสดีครับเพื่อนๆชาว SD Tech ทุกคนพบกับผมตี้และในคลิปนี้เนี่ยเราก็ได้รับคีย์บอร์ด Cooler Master ซึ่งออกตังเองมา <laughs> นั่นก็คือคีย์บอร์ด Cooler Master รุ่น CK721 นะครับผมซึ่งเป็นคีย์บอร์ด Mechanical จากทาง Cooler Master ที่มีขนาด 65% อ่ะการใช้งานจะเป็นยังไงติดตามได้ในคลิปนี้และก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยล่ะถ้ากดแล้วก็ไปกันต่อได้เลยโอเคครับผมเรามาแกะกล่องกันเลยนะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ ปึ๊บ แกะออกมาเราก็จะพบกับคู่มือนะครับแล้วก็นี่เลย โอ้ ว้าว สวยงามมากเลยนะครับผมตัวคีย์บอร์ดอ่ะมาดู accessory กันก่อนเลยนะครับผมอย่างแรกเลยแผ่นรองมือ โอ้ กลิ่นยางนี่มาเต็มที่เลยโอเคแล้วก็ข้างในนี้ ก็จะมี สาย Type A to Type C 1.5 เมตร
โอ้ยทั้งสี่มาด้วยโอ้โห
และตัวคีบคีย์บอร์ดซึ่งบอกได้เลยว่าตัวนี้เนี่ยน้อยมากเลยครับผมที่เขาจะแถมมาซึ่ง Cooler Master เขาแถมมาให้นะครับผม โอเค แล้วก็ไอ้นี้ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าอะไรแต่ผมก็หยิบมาแล้ว งงอ่ะดิ <laughs> ไม่เรามาดูกันที่ตัวคีย์บอร์ดกันเลยดีกว่าโอ้ ซึ่งเป็นขนาดเล็กใช้ได้เลยนะครับเนี่ย 65% นะตัวนี้ โอเค ปึ๊บขอวางก่อนนะ โอเคเก็บกล่องสักครู่โอเคครับผมหลังจากที่เราแกะกล่องออกมาแล้วนะครับผมในนี้เนี่ยเรามาดูกันที่ตัวคีย์บอร์ดกันเลยดีกว่าบอกได้เลยว่าสวยงามมากๆเลยวัสดุเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะครับผมบอกได้เลยว่ามีความแข็งแรงแน่นอนแต่สังเกตหน่อยตรงนี้เนี่ยเอ๊ะทำไมมันขยับได้นะซึ่งจากที่เราไปถามทางร้านนะครับผมว่าในอนาคตเนี่ยเขาอาจจะมีการเปลี่ยนเฟรมตรงนี้บอกได้เลยว่าโอ้ จะเป็นยังไงงั้นผมก็ต้องไม่รู้เหมือนกัน <laughs> โอเคมาเรามาดูกันที่ตัวสวิตช์กันก่อนเลยนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมีจำหน่ายอยู่ที่3สวิตช์นะครับผมก็คือมี Blue Red แล้วก็ Brown ซึ่งตัวที่เราได้มานั่นก็คือเป็นตัว Brown นะครับผมโอเคผมแกะให้ดูก่อนดีกว่า โอ้ตั้งแต่มีตัวนี้นี่บอกเลยว่าการแกะเนี่ยง่ายมากที่เราไม่ต้องแบบเงือดอย่างนี้มาเลย โอเคเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆนะครับผมเปิดไฟต้องดูอีกทีนะนี่เลย จะเป็น Brown สวิตช์นะครับผม บอกได้เลยว่าการกดเนี่ยเสียงเนี่ยจะนุ่มนวลกว่า Blue switch อีกโอเคเดี๋ยวผมขอปิดเก็บแป๊บหนึ่ง มาส่วนการเชื่อมต่อเนี่ยด้วยตัวนี้เนี่ยเป็นตัวคีย์บอร์ด wireless นะครับผมบอกได้เลยว่าสามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง2แบบคือ1แบบ wireless ก็คือแบบบลูทูธแล้วก็ Wi-Fi 2แบบสายเราสามารถเสียบสายได้เลย แล้วก็เนี่ยตัวนี้เนี่ยมีแบตเตอรี่ในตัวด้วยนะ 2,000 มิลลิแอมป์ซึ่งสามารถใช้ได้ที่เขาเคลมมาก็คือ73ชั่วโมงโอ้จัดว่าแจ่มมากเลยนะครับผมแล้วก็สามารถปรับระดับได้ ข้างหลัง นี่สามารถปรับได้3ระดับนะครับผมก็คือแบนอย่างนี้ มานี้1ประมาณนี้2เหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะครับผม โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับผมของเจ้าตัวคีย์บอร์ด CK721 โอเคเราไปทดสอบการใช้งานกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับผมตัวนี้ เป็นไงครับผมกับสีบอกเลยว่ามันแจ่มมากๆสีแบบโอ้โห ดูความ RGB สิครับใครที่เป็นสายชอบ RGB เนี่ยถูกใจกับสิ่งนี้
RGB ช่วยคอมแรงขึ้นไหมครับ
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเหรอพรบเกมเมอร์นี่ต้องถามหาแล้วนะถ้าไม่มีเนี่ยโอเคเรามาลองเล่นสวิตช์กันก่อนเลยนะครับผมซึ่ง การปรับเปลี่ยนโหมดสวิตช์หรือปรับไฟเนี่ยก็คือให้เรากดตัวนี้แล้วกดตัวที่ตัวทีนะครับผมซึ่งเป็นการปรับโหมดไฟนะ ฮึบฮึบไปธรรมดา สี โอ้ สีมันสดมากๆเลย ดูสิครับสนุกเลยเนี่ย โอเคโอ้สนุกสนุก โอ้และตัวนี้เนี่ยเราสามารถตั้งปุ่มมาโครได้ด้วยนะโอ้โหบอกได้เลยว่าสุดยอดจริงๆ แต่ เสียดายอย่างนึง ผมเนี่ยได้รับของมาเนี่ยหรือซื้อมาเนี่ยก่อนที่ซอฟต์แวร์มันเนี่ยจะมีออกมาต้องรออีก1 อาทิตย์ถึงซอฟต์แวร์จะมีซึ่งบอกได้เลยว่าโคตรเศร้าเลยครับผม ไม่เป็นไร โอเค ปรับเปลี่ยนสีก่อน <laughs> ชอบจริงๆเลยกับ RGB เนี่ยโอเคไหมตรงนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับผมตรงนี้ก็เป็นสวิตช์นะปรับสีได้ว่าเราจะชอบสีไหนก็คือมี red green blue สามารถปรับสีนี่ LED ปรับไฟลดไฟตรงนี้ เพิ่มลดโอเคทีนี้เนี่ยเราไปทดสอบกับการใช้งานการพิมพ์สัมผัสกันดีกว่าว่ามันจะดีขนาดไหนนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมก็ได้เปิดมาแล้วครับผมก็คือตัว Key Code ในการพิมพ์สัมผัสนะครับผมโอเคครับผมทีนี้เรามาลองพิมพ์กันดีกว่าว่าการสัมผัสเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผม โอ้ เอ้ยเสียงค่อนข้างที่จะเพราะนุ่ม การพิมพ์เนี่ย feeling เนี่ย จัดว่าดีมากๆเลยนะครับผมตัวนี้โอ้ โอเคโอ้ สวยงามครับ การพิมพ์ โอเคแล้วเรามาลองดูว่าพิมพ์ได้ทั้งหมดกี่ตัวนะครับผม ปุ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย30 กว่าตัว เช็ดเค เฮ้ยขอใหม่ขอใหม่ขอใหม่30 โอ้ my god บอกได้เลยว่าเราสามารถพิมพ์หลายๆตัวเนี่ยพร้อมกันได้ถึง32 33เลยนะเมื่อกี้จัดว่าเด็ดจริงๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปสรุปกันดีกว่าว่าเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงนะครับอุ้ยเมื่อกี้เนี่ยผมได้ลองเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วผมเพิ่งรู้ว่าตัวนี้ไม่ใช่แค่ปรับเสียงธรรมดานะมันสามารถปรับไฟอย่างนี้ได้ด้วย นี่อ้าวปรับไฟไปไม่ได้ต้องปรับเทียตัวแบบนี้นะครับผม เฮ้ย สุดยอดเลยนี่ สนุกเลยครับผมเราไม่จำเป็นที่ไม่ต้องกดตัวนี้แล้วก็กดทีตลอดนะครับผมเราสามารถกดตรงนี้ได้เลยเฮ้ยถือว่า option นี้ บอกได้เลยว่าเจ๋งเหมือนกันนะนึกว่าแค่ปรับเสียงเดียวแต่ไม่มันสามารถปรับไฟตรงนี้ได้ด้วย บอกได้เลยว่าแจ่มมากเลยนะครับ
ปรับเสียง ปรับไฟ ปรับครม.ใหม่ได้ไหมครับ
ไม่ เฮ้ยจัดว่าฟังก์ชันนี้ตรงนี้ได้ใช้งานแน่นอนตลอดแน่โอเคเรามาสรุปกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับเจ้าคีย์บอร์ด Cooler Master CK721 ตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าเป็นคีย์บอร์ด 65% ที่ผมประทับใจมากๆเลยแต่ ถ้าใครชอบคีย์บอร์ดแบบ full หรือที่มี numpad ตรงนี้เนี่ยก็ต้องมองข้ามตัวนี้ไปเลยนะครับเพิ่งบอกได้เลยว่า เสียดายมากๆแต่ถ้าเกิดว่าคุณลองเปิดใจมาลองใช้ดูนะบอกได้เลยว่ามันจะแจ่มแมวจริงๆ ส่วนการพิมพ์สัมผัสอะไรเนี่ยบอกได้เลยว่าสอบผ่านตัวนี้พิมพ์ง่ายๆสบายๆการสัมผัสที่นุ่มนวลด้วยสวิตช์ผม brown switch นะครับผมอ่ะส่วนค่าตัวตัวนี้เนี่ยก็อยู่ที่ 2,990 บาทคือ 3,000 มีทอนแน่นอนนะครับโว้วโว้วโว้วเราสามารถหาซื้อได้ที่ช่องทางออนไลน์หรือร้านค้าจัดจำหน่ายชั้นนำทั่วประเทศได้เลยนะครับโอเคคลิปนี้เนี่ยก็อาจจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อที่เราจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง SD Tech แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจ Facebook ของเราด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเลยในคลิปนี้เนี่ยตี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วครับบ๊ายบาย